คือแค่มองข้างหน้ายังมองไม่เห็นเลยนะครับ เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย อย่าว่าแต่จะเจอเด็กเลย เท้าตัวเองยังไม่เห็นเลยเห็นปะ
Damn crows eating my alfalfa. I'll show 'em. Scare those damn sons of bitches right off. Damn crows.
<laughs> คือเขาบอกว่าเขาจะทำให้ไอ้พวกอีกาเนี่ยครับ ตกใจกลัวให้หมดเลย โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fear Field นะครับ ก็คือทุ่งที่น่ากลัวประมาณนั้น โอเคครับ เป้าหมายแรกของเราคือ ให้เอา supply เพื่อที่จะทำไอเนี่ยครับ หุ่นไลกา โอเค ถ้างั้นเราก็เดินไปตามจุดเนาะ ก็เกมนี้เป็นเกมผีนะครับ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเกมผีหรือเปล่า แต่รู้ว่าเป็น horror นั่นแหละ โอเค ถึงละ ไหนนี่ไง อุปกรณ์ทำหุ่นไลกา กด F แล้วก็ไปวางหุ่นไลกาตามจุด ถ้างั้นก็ เนี่ย จุดที่หนึ่ง เฮ้ย อ๋อ ตกใจนะครับ นึกว่าเพลงดับ <laughs> โอเค ต่อไปก็ไปที่จุดที่สอง ผมจะพยายามแปลนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีซับก็จะพยายามฟังเอา จุดที่สองเรียบร้อย มันมีกี่จุดนะ สี่ปะ สาม คุยกับใครเนี่ย โอเค จุดที่สาม
All right, scarecrows. Now don't you go running off. <laughs> I'll be back here tomorrow. Make sure there's no crows round these parts no more, understand me?
คุยกับหุ่นไล่กาแล้วนะครับ คือเขาบอกว่า เอาล่ะ หุ่นไล่กาอย่าหนีไปไหนนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เห็นว่ามี อ่า นกอีกาสักตัว โอเค ถ้างั้นเรากลับไปที่รถเพื่อที่จะมาดูในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ แต่ว่าถ้ากลับมาแล้วมันไม่อยู่อ่ะ ไม่มีทางหรอก มันคงไม่ใช่เป็นเกมผีหุ่นไล่กาหรอกเนาะ โอเค ถ้างั้นก็ขึ้นรถเลย กดขึ้นตัว F
Don't see no crows yet. Well, howdy doody, those damn scarecrows might have just worked.
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นอีกาเลยนะครับ แสดงว่าหุ่นไล่กาเนี่ย ได้ผล แต่ว่าที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ กลับด้าน กลับด้าน โอเค เป้าหมายของเราก็คือไปดูว่าหุ่นไล่กาอยู่หรือเปล่า ไปทางนี้ไหม เผื่อใกล้ เอ้า
It's those damn kids probably moving my scarecrows.
<laughs>
Damn kids.
เขาบอกว่าไอ้พวกเด็กเวรน่าจะมาเคลื่อนย้ายหุ่นไล่กาของเขานะครับ ว่าแต่เพลงเป็นอะไร ก็ตอนนี้คือโทษเด็กแล้วนะครับ ว่าเด็กเป็นคนทำ ตามหาหุ่นไล่กา โอเค เอานี่เราเดินฝ่าฝูงหญ้าได้นะ มีไหม ไม่มี ก็จะเพลงมันเริ่มหลอนแล้วครับ เพลง เพลงเริ่มหลอนละ นี่ไง โอ้โถเอ้ย อยู่นี่นี่เอง อยู่แบบไม่ธรรมดาด้วย มีวงเวทข้างล่าง โอเค แล้วก็เอากลับไปวางที่เดิม ไปไปไป แล้วเพลงเป็นไร <laughs> วางจุดที่หนึ่ง เอาตรงนี้ไม่ใช่ เอ๊ะ แต่เราน่าจะทะลุไปได้ปะวะ เนี่ย ทะลุได้ ทางตรงไปทางที่เร็วที่สุดนะครับ ไป ไปต่อ คงไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมาแล้วโผล่มาข้างหน้า แต่ก่อนนี้จะวางตรงนี้จริงเหรอ จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สามวางที่เดิม ถ้างั้นเก็บมาทำไมแล้ว วาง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 
You know what? I've had it with these damn kids. I'm coming back tonight. I'll catch 'em on my videotape, get the authorities involved in this. This is,
เขาบอกว่ารู้อะไรไหม
this is something I haven't seen before.
ยังพูดไม่จบอีก โอเค เขาบอกว่ารู้อะไรไหม ฉันพอกับไอเด็กพวกนี้แล้ว ฉันจะมาอีกทีหนึ่งตอนกลางคืน มาทำไม เขาบอกว่าเขาจะมาหาหลักฐานนะครับ ว่าเด็กพวกเนี้ยซนแล้วก็ไปย้ายย้ายพวกนี้ครับ ไอหุ่นไลกา โอเค ถ้างั้นเราก็กลับไปที่เดิมแล้วก็รอตอนกลางคืน คือตอนนี้หมอกลงแล้วนะครับ แสดงว่าอาจจะใกล้มืดแล้ว ก็น่าจะรออีกไม่นานเนาะ โอเคครับ เรามาพร้อมกล้อง แล้วก็พยายามจับพวกเด็กเวรนะครับ โอเค ไปทางไหนวะ โอ้โห ถามจริง เปิดมีไฟฉายปะ คือแค่มองข้างหน้ายังมองไม่เห็นเลยนะครับ เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย อย่าว่าแต่จะเจอเด็กเลย เท้าตัวเองยังไม่เห็นเลยเห็นปะ โอเค กลับมาที่ อ้าว
Well, I'll be. Looks like I was too late this time. Better check the hut just in case.
เขาบอกว่าดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะมาสายไปนะครับ เพราะงั้นไปดูตัวอื่นต่อ ไอหุ่นไลกะ โอ้ my god กลับไปที่ กลับไปที่รถ กลับอยู่แล้ว หัวกะโหลก คนหรือสัตว์ไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาให้เรากลับไปที่รถ เราก็กลับแล้วกัน ขากลับคงไม่เจออะไรใช่ปะ ผม ผมเตรียมตกใจแล้ว มันอาจจะจัมป์สแกร์โผล่อัดหน้า ไหนอะ ไหนรถเรา เอ้า
Oh, Lord, protect me.
โอ้ พระเจ้า
I need to go get my machete, cut through this mess.
โอ้พระเจ้าปกป้องฉันด้วย ฉันจะต้องไปเอามาเชเต้นะครับ ไอ้มีด มีดมาเชเต้ เพื่อที่จะมาฝ่าดงหญ้านะครับ เมื่อกี้เสียงอะไร โอเค ระหว่างที่ผมพูดผมก็ได้ยินเสียงข้างทางไปด้วย ตรงนี้อะไรอะ คือ ที่ไหน
Of course, the supply bunker. I'll hide thereabouts.
โอ้พระเจ้า มันคือบังเกอร์ครับ โอเค ถ้างั้นเราต้องรีบไปที่บังเกอร์ใช่ไหมแล้วอันนี้คืออะไรอะ supply bunker ไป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  เอาเฮ้ยวงเวท โอเค กลับไปที่บังเกอร์แล้วผมจะรู้ได้ไงมันคือตรงไหนอะ เดินทะลุเหรอ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอ้ my god ไปยังไงอะ อ่า หาทางลงใต้ดินใช่ไหม ตรงไหนอะ มีบอกปะอ๋อนี่ไงโถ นี่ไง supply bunker โอเคเราลงไปละ กระโดดเหรอ เอ้ยบันไดมีไม่ใช้ โอเคน่าจะปลอดภัยขึ้นเยอะ ไหน machete ไหนอะ ไหน machete อุ๊ยตกใจ เสียงอะไร คือเสียงมันดังมากนะครับ ผมว่ามัน jump scare ว่ะ มืดละมืดละอุ๊ย โอเคครับ คือหลังจากที่เราลงไปเมื่อกี้อะครับ เราโดนผีวิ่งใส่ปุ๊บ เกมแม่งตัดจบอีกแล้ว เออแปลก คือเกมผีสมัยเนี้ย เวลาเขาแบ้เสร็จปุ๊บ เกมจบปุ๊บ ปิดเกมอัตโนมัติเลย ก็ไม่ทันได้เตรียมตัว ไม่ทันได้อำลา ไม่ทันได้ตกใจ ไม่ได้ทันอะไรเลย โอเคครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกด like subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ